สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ 25 เมษายน 2023 ผลการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก และติดตามโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ ก็เป็นอตาลันตาครับที่เปิดบ้านเอาชนะโรม่าไป 3-1 ส่งผลให้ตารางคะแนนตอนนี้ครับโรม่าก็ยังคงอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง โดยแข่งไป 31 นัดมี 56 คะแนน ส่วนอตาลันตาครับก็ยังคงอยู่อันดับที่ 7 โดยแข่งไป 31 นัดมี 52 คะแนน จ่าฝูงก็ยังคงเป็นนาโปลี อันดับ 2 เป็นลาซิโอ อันดับ 3 ยูเวนตุส และอันดับ 4 เอซีมิลาน เรามาดูครึ่งล่างของตารางกันบ้างครับ โซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 18 เฮลัสเวโรนามี 26 คะแนน อันดับที่ 19 เครโมเนเซ่มี 19 คะแนน และอันดับที่ 20 เป็นซามโดเรียมีอยู่ 17 คะแนน เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ ลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมิดเดิลสโบรไป 2-1 ส่งผลให้ตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้ครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นเบอร์ลี่ โดยแข่งไป 43 นัดมี 92 คะแนน ตามมาด้วยอันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป 42 นัดมี 82 คะแนน ส่วนลูตันทาวน์ครับที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้ 3 คะแนน แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 โดยแข่งไป 44 นัดมี 78 คะแนน มิดเดิลสโบรหล่นมาอยู่อันดับที่ 4 แข่งไป 44 นัดมี 74 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 22 เรดดิ้งมีอยู่ 43 คะแนน อันดับที่ 23 แบล็กพูลมี 41 คะแนน และอันดับที่ 24 เป็นวีแกนมีอยู่ 40 คะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้กันบ้างครับ เริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน 3 คู่ 3 เวลา เริ่มที่คู่แรกครับ เวลา 01:30 วูฟแฮมตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD4 และในช่วงเวลา 01:45 นาทีแอสตันวิลล่าจะเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD 3 และปิดท้ายกันที่เวลา 02:00 ครับลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD 1 เรามาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับค่ำคืนนี้ก็มีลงเตะกัน 3 คู่ โดยในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะลงเตะพร้อมกัน 2 คู่ คิโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 และกาดิสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูนาคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 1 และปิดท้ายกันที่ช่วงเวลาตี 3เรอัลเบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซซิดาดคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 ค่ำคืนนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกัน 1 คู่ เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงเบอร์ลี่ โดยคู่นี้จะคิกออฟกันในเวลาตี 2และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ